อัลฟาฟใช้ชีวิตคนเดียวมาโดยตลอด อาชีพของเขาคือชาวนา ทุกๆวันอัลฟาฟจะเดินผ่านร้านอาหารตามสั่งนี้ตลอด แต่ไม่เคยได้เข้าไปกินเลยสักครั้ง วันนี้อัลฟาฟอยากมีมื้ออาหารที่พิเศษกว่าทุกๆวัน
เอาเป็นกะเพราไก่หนึ่งจานค่ะ กินที่นี่
กะเพราไก่ไข่ดาวไม่เอาเลย
ไม่เอาค่ะ
เพื่อน อิ่มอ่ะ
เราก็อิ่มเหมือนกัน ไปจ่ายตังค์เลยไหม
ไป
ไป
โอ้ยไอเด็กพวกนี้ อะไรไม่รู้ กินข้าวก็ไม่เคยหมด ไม่นึกถึงใจคนทำงานเลย ทำงานทำนา ตากแดดร้อน ตากฝนอีก ไม่เป็นเลย
เฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้เราได้ยินป้าคนนั้นพูดถึงเราด้วยเรากินข้าวไม่หมด
ช่างป้าเขาเหอะ ไปกันดีกว่า
ไป
เพื่อน กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด เหน็ดเหนื่อยขนาดไหน
ใช่ ถ้างั้นเราไปช่วยป้าเขาทำนากันดีกว่า
ไป
ไป
ป้า ผมมาช่วยแล้ว
ป้า ผมมาช่วยแล้ว ป้า ผมมาแล้วดู
ทำอะไรกันเนี่ย
ไปช่วยป้า
มาช่วยป้าครับ ป้าครับ ผมเข้าใจแล้ว กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมันเหนื่อยขนาดไหน ต้องร้อนขนาดไหน ขอบคุณคำสอนที่ป้าสอน